ผมอยู่มา 20 ปี ผมภูมิใจทุกวินาที
เฮ้ย เฮ้ยพี่จอมเขาจะออกครับพี่
แต่มันถึงจุดที่
พี่เกินนะเกิน20 ปีนะ
เออพี่เกินนะ30กว่านะพี่
ยัง 20 ปี
อ๋อ
ถึงจุดที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงและความ
เฮ้ย
เอ้า
ท้าทายใหม่ๆผมคิดว่าถึงเวลานั้นแล้ว
อืม
ที่ผมจะอำลา
อืม จะไปอยู่หนังสือพิมพ์ไหน
เดี๋ยว
ไปอยู่ค่ายไหน
มันยังมีอีกเหรอหนังสือพิมพ์อะ
ไปอยู่ไม่มีครับพี่ไปอยู่ค่ายไหนพูดผิด
เฮ้ยพี่ jackie เดี๋ยว
มี สปอร์ตรีแลกอะไรไหมได้ทำสักฉบับ
โอ้ยยากอันนั้นอย่าไปทำเลยเพราะไอ้ตัวเจ้าของเองก็ไม่ได้ทำเหมือนกันตัวนั้นอ่ะปิดไปแล้วด้วย
ไม่มีนะ เอามันมีด้วยเหรอหนังสือนี้
ปิดปรับปรุงถาวรไปแล้วตอนนี้
ไม่โอ้โหข่าวใหญ่เลย
คุณ มันแป๊บนึงพี่จอมข่าวใหญ่นี่แล้วสนิทกันแล้วมันไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนอ่ะ
อะไรพี่ เอ้าไม่รู้เขาไม่บอกใครนี่เออเขาก็เก็บเงียบมาตลอด
เอาแล้วรายการ
จำไว้นะ
เราทำไงอ่ะ
คนที่ลาออกเนี่ยเขาปึ้งเลยเขาไม่มาพูดว่าเฮ้ยผมจะลาออกผมจะไปไม่มี
อืม อืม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 
อ๋อ
เขาประกาศเลยพูดเลยทีเดียว
ไม่มีมาร้องไม่มีมาอะไรก่อน
เมื่อไม่มีร้อง
อ๋อคือแบบว่า
อืม
พูดเลยทีเดียวไปเลยเนี่ย
โบ๊ะทีเดียวจบสั้นๆได้ใจความ
อืม
เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน
อืมอ๋อ
โอ้โถ
เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย ตกใจนึกว่า jackie อดิศรจำลา Siamsport
อืม อืมไม่ใช่เทรนด์เทรนด์เทรนด์
เทรนต์เขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็ถึงเวลาแล้วคือก็คงถึงจุดที่คุยกันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่พูดเลยเพราะมันเหลือ3
อืม
นัด
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นเนี่ยพี่จอมที่ว่าเจ
อืม จบฤดูกาล อืม
เพราะแสดงว่าไอ้
มี่คาราเกอร์ใครก็ออกมาพูด
คือแสดงว่าคาแรคเตอร์มันรู้
อืม
ไม่งั้นมันไม่มาจี้ว่าให้พูด
ใช่
ไอ้นี่มันต้องรู้
พูดเลยพูดสัก
อืม
พูดเลยพูดสักทีอันเนี้ยเป็นถึงว่ามันผมว่าเทนมันก็ต้องร้อยได้แชมป์ก่อน
ที อ่า
ครับ
ใช่เพราะไม่งั้น
ง่ายกว่านะ
ให้จังหวะมันไอ้นี่หน่อย
บรรยากาศเสียนะถูกไหม
ใช่ใช่
เออให้จังหวะมันได้
แต่ถ้าใครดูคลิปรายการ3 ซีเนี่ย
จ้ะ
ครับ
รู้ก่อนแล้ว
อืม
เมื่อวันไหนวะที่ผมไปสเปนมา
ครับ
ใช่ใช่
ก็จูดเบลลิงแฮมเป็นคนเฉลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ ไง
เราคุยกันแล้วใช่ไหมเราคุยกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ที่ถามว่าอะไรเป็นภาษาสเปน
แล้ว
ผมว่าจูดคุณจะไปเล่นกับเทรนต์จะมาเล่นกับคุณหรือเปล่า
จูดจูด
แป๊บหนึ่งนะเรียนไม่เคยเรียนภาษาสเปนเลยทำไมกูฟังรู้เรื่องวะ
อ่า
เทรนต์คุณจะไปเล่นกับจูดเทรนต์จะมาเล่นกับคุณหรือเปล่า
คือยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาพวกโปรตุเกสพวกฮอลแลนด์
จ้ะ อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีสเปนเข้ามาบ้างปะปายเออเออเขา
มันก็เลยมาตั้งแต่บรรพบุรุษเรามา
จ้างใช่ใช่ใช่
ก็จะแบบคุ้นหู
คุ้นหูนิดนึงอืม
เดี๋ยวไทยล้วนๆเลยนะเนี่ย
อันนี้ <laughs>